ข้าวโพดเนี่ยอยากให้ได้ผลผลิตที่ดี ท่านจะต้องบำรุงครับบำรุงก่อนนะฮะใบใหญ่ ใบเขียว ใบอวบ รากแน่นนะลำต้นอวบนะพี่น้องเกษตรกร ทีเนี้ยพอเขาออกฝักมาเนี่ยฝักเขาจะเริ่มใหญ่นะฮะฝักเขาเริ่มใหญ่นะดูดูลำต้นนะเกษตรกรนะฮะดูขนาดของต้น อันนี้นะครับเป็นแปลงของพี่นิพาวันเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา แต่ละต้นเสมอกันเด๊ะๆพี่น้องเกษตรกร ต่างจากแปลงที่ให้ปุ๋ยทั่วไป แปลงที่ให้ปุ๋ยทั่วไปเป็นไงครับนี่ครับขึ้นโดขึ้นเดบางต้นสูงบางต้นเตี้ยนะครับ แต่ของพี่นิพาวันดูครับ ดูความแตกต่างพี่น้องเกษตรกร ความแตกต่างปลูกพร้อมๆพร้อมๆกันปลูกเสมอกันพี่น้องเกษตรกร ของพี่นิพาวันเนี่ยโตเร็ว โตเร็วต้นสูงเสมอกันเด๊ะๆนะครับ ต่างจากแปลงข้างๆที่ขึ้นโดขึ้นเดนะไม่เสมอกันตรงไหนได้ปุ๋ยเยอะนะไปพูดอย่างนี้ดีกว่า ตรงไหนที่เวลาหว่านปุ๋ยไปแล้วมันได้เยอะ มันก็จะสูง ต้นไหนที่มันไม่ค่อยได้กินมันก็ตะเตี้ยข้าวโพดมันเลยไม่ค่อยเสมอกัน เพราะฉะนั้นฝักมันก็เลยไม่เสมอกันด้วยนะครับ